สวัสดีครั
สวัสดีครับและช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงพิเศษแจกของรางวัลเราอยากจะเชิญชวนผู้ชมทุกท่านที่สนับสนุนช่อง
บ
Buffet Channel ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ดีทาง Facebook ก็ดีทางบ้านก็ดีไม่ว่าจะอยู่บ้านเหนือบ้านใต้บ้านซ้ายบ้านขวาไม่ว่าบ้านกำลังผ่อนอยู่เช่าอยู่หรือว่าอยู่กับเมีย <laughs> หรือคุณไม่ได้ซื้อคุณพ่อแม่ซื้อคุณก็รู้สึกได้เพราะวันนี้บุฟเฟ่มาแจกของรางวัลนั่นก็คือเสื้อยืดสุดเฟี้ยวท่านกำลังดูอยู่ช่องทางไหนนะครับเราอยากจะเชิญมาร่วมสนุกกันไม่ว่าเสื้อเรามีทั้งหลายแบบนะครับกติกาก็มีอยู่ว่าหากท่านเห็นคลิปนี้นะครับอยากจะให้ท่านนะฮะเข้ามาร่วมสนุกกันเพียงแค่ท่านนะฮะ1คนต่อ1เม้นเท่านั้นเม้นมุกตลก
มุกตลกอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เลย
แค่หนึ่งมุกนะ
อะไรได้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
จะเป็นมุกแบบมุกอะไรก็ได้ไม่อยากจำกัดเป็นมุกเล่าเรื่องมุกแบบ
ใช่
มุกชายเมียงยังได้เลย
มุกอะไรก็ได้อ่ะ
ลองดูลอง create ตอนนี้ฮะเราจะแบ่งเป็น2ทางก็คือทาง Facebook กับทาง YouTube
Facebook กับ YouTube
Facebook เนี่ยเราจะเอามา5ท่านนะฮะสำหรับท่านที่มีมุกถูกใจพวกเราแจกเสื้อเลยเอาเลยคนละตัวทาง YouTube 5 คอมเมนต์เหมือนกันที่ฮาที่เราเลือกมานะ 5ท่านทั้งหมด10ตัวจะเริ่มเล่นสนุกกันนี้ก็ตั้งแต่วันที่11นะครับยาวไปจนถึงวันที่20
10 ตัวเลยเหรอ อ่ะพี่แป๊บลองใส่ให้ดูหน่อย
มาแล้วแฟนเพจจ๋า
<laughs>
เสื้อบุฟเฟ่ที่หนูอยากใส่
หนูอยากได้เสื้อ buffet ที่หนูอยากใส่
บุฟเฟ่ที่หนู 555 แล้วก็จะดูด
พอดีตัว
พอดีตัว
ี นะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับใครที่สนใจเสื้อนะครับผมตัวนี้จะช่วยในการรัดรูปเก็บกล้ามเนื้อส่วนเกินของคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าท้องทางฝั่งซ้ายเนื้อบริเวณโคนเต้านมทุกอย่างจะถูกกระชับด้านหลังเองมีสกรีนคำว่า Buffet Channel เป็นโลโก้ของช่องและด้านหน้านะฮะมีคำว่าบุฟเฟ่ตัวใหญ่มีคำว่า
อุ้ย เชีย บุฟเฟ่
Channel แล้วก็คำว่า55นะฮะสำหรับใครที่ชอบ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับเรามีที่ตังเพียงแค่คุณพิมพ์มุกตลกเข้ามา
อุ้ย นี่แถมทองด้วยเหรอ
ของแม่ฮะแม่ยืมแม่มาใส่ นะฮะ
โอเคประมาณนี้
เป็น ที่ห้อยก็คือหลวงพ่อเจียนเจียนจะแตกแล้วเสื้อตอนนี้ นะคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกันนะฮะบุฟเฟ่ก็ยังคงเป็นพื้นที่สำหรับความสุขความสนุกนะฮะ
ครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ยินดีเสมอ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ